คนไข้คนหนึ่งอ่ะผมก็สนิทเขาเขาเขาเป็นคนไข้ที่เป็นทหารผ่านศึกเก่าแล้วเขาเคยขายพระอยู่ชั้นล่าง
อืม ครับ ครับ
แต่พระเขาก็เป็นตอนแรกจำได้เลยเช่าเช่าเหรียญแรกเหรียญเศรษฐีโอ้เหรียญเศรษฐีเลย
เศรษฐีผู้ดูเลยเหรอ
ใช่ครับห้าร้อยบาท
อ๋อ ครับครับครับ
ครับครับโชว์พี่ธนะพี่ธนะครับแล้วอ๋อไม่ใช่ครับคุณหมออะไร
<laughs>
แต่วันหนึ่งก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแพร่กระจายนะแล้วก็ไปนู่นนี่นั่นแต่ว่า
ครับ อืม
ด้วยการที่แกมีแผลที่ขานี่แหละ
อืม
ถ้าเป็นเอกชนก็คือเป็นเราไม่ได้เป็นเจ้าของไข้นะเพราะว่าปัญหาหลักไม่ใช่โรคของเราเป็นโรคของปัสสาวะเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นผมก็เข้าเข้ามาขอดูดูคนไข้คนเนี้ยด้วยความผูกพันดูทุกวันเลย
อา ครับครับ อืมอืม อืม
มีวันหนึ่งผมหลับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าเอ้ย อันเนี้ยเขามาบอกแล้วนะว่ามีจริง
อืม
ก็คือผมหลับวันนั้นผมอยู่เวรวันพุธ
ครับ
เหมือนกับว่าแบบมันไม่ได้นอนตอนนั้นพา
อืม
วันพฤหัสผมก็เอาง่ายนอนนอนกว่าได้นอนก็ก็ดึกแล้วก็ก็ตื่นสาย
ครับ อืม
ผมฝันว่าอย่างเงี้ยว่าแบบ ว่าลุงมาหาลุงบอกหมอหมอ วันนี้ผมจะไปแล้วทำไมหมอไม่ไปเยี่ยมผมอะไรเงี้ย
อื
ผมก็ตื่นมาสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย
ม ครับ
ก็เลยแบบขับรถไปโรงพยาบาล
โอ้ ครับ
ก็ขึ้นไปปุ๊บพยาบาลบอก ลุงเพิ่งไปเมื่อห้านาทีก่อน ห้านาทีก่อน
อืม
อะไรเงี้ยเพิ่งไปเมื่อสักครู่นี้เองอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม อืม
คือจริงๆผมน่าจะรีบขึ้นไปนะคือผมก็คิดว่า คิดมากว่ะไม่มีอะไรผมไปแวะซื้อกาแฟข้างล่างอ่ะจริงๆถ้าผมไม่แวะซื้อกาแฟนะผมขึ้นไปทันดูใจแกด้วยนะ
เออ ก็ขึ้นไปทัน เออ ๆ